อ๋อไข่ดาว บะหมี่มีไข่ดาวโอ้โหสุดยอดเลย
那么也给那么俺丢啊那咯，要打包从那昂堂单那嘛。
เช้าวันนี้เป็นวันที่พวกเราเตรียมตัวออกเดินทางจากนาขั้นบันไดหลงเซิ่ง ไปต่อกันที่เมืองหยางซั่ว
ประมาณ12 ชั่วโมง
มารับตรงนี้
อ่า
แล้วก็ไปนู้นไปนู้นเป็นบัสเหรอ
ใช่ ตรงนู้น
บางทีการเดินทาง ก็ไม่ได้มีความหมายเพียงแค่ได้เห็น สถานที่ซึ่งสวยงามเท่านั้น แต่รวมถึงประสบการณ์ มิตรภาพและความผูกพัน ที่ช่วยเติมเต็มคุณค่า และความหมายในชีวิตของเรา Cross Cutting Journey
น้องเขามารับเรา ไป จากโรงแรมเพื่อที่จะไปขึ้นรถ ไปหยางซั่ว เราไปเช็ค
然后麻烦你给我那个50块钱啊，我就先接他们回去，你们在这等会儿，那个车还没到。
เออเขาต้องให้ ให้เงิน 50อืม
好，谢谢谢谢谢谢，再见啊，拜拜。
เออเสีย เสียวๆอยู่อ่ะเพราะว่ารถทัวร์ไอ้รถที่เราจะไปหยางซั่วเนี่ยมันจะออกบ่ายโมงครึ่ง
อืม
ตอนเนี้ยเที่ยง50แล้ว รถที่จะมารับเราก็ยังไม่มาอะไรเงี้ยอีกประมาณ10 นาทีก็น่าจะมาเฮ้ยคันนั้นหรือเปล่า
ไม่เกิน
แต่ทำไมมันเล็กจัง
เอ้ย รถของพี่คนนั้นหรือเปล่าที่ไปรับเราคราวที่แล้วอ่ะ
ใช่เหรอ
เขาไม่น่าจะมา include
โอ้เขาแล้วเราจ่าย 50 หยวนให้คนนู้นไปแล้วนะ
ไม่ใช่ นักท่องเที่ยว
อ๋อเหรอ Thank you เออขอบคุณพระเจ้าเขายังช่วย <chuckles> เขาก็ไปรถคันเดียวกับเราอืม
เออมีเพื่อนละ
อืมคือรถจะมารับที่เนี่ยบ่ายโมงอืม แล้วก็ รถออกบ่ายโมงครึ่งอืม
โอเคก็มีคนไปอยู่พอสมควรนะ
การที่มีผู้ร่วมทางอะไรเงี้ยมันก็รู้สึกอุ่นใจเนาะ
ไปอยู่พอสมควรมี
ใช่ใช่
ทั้งหมดกี่คน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปด
เออ ใช่
เรากระเป๋าใหญ่สุด
เออ
ดูสิ
<laughs>
<laughs>
หลังจากที่ลุ้นๆกันอยู่นั้นไม่นานรถมินิบัสที่พวกเรารอก็วิ่งมาจอดให้ได้อุ่นใจ
เขาบอกยังมี คนยังมาไม่ครบ รถคงรอเราอะถ้าเราไปเลทเลย
จากที่พักในนาขั้นบันได พวกเรานั่งรถมินิบัสเพื่อไปต่อรถบัสใหญ่เข้าเมืองหยางซั่ว ที่จุดจอดรถหมู่บ้านต้าจ๋าย
这是红薯干，
25 35 30
35块。
ด้วยเอา
สรุป
รถที่ลงมา
ที่ขึ้นรถเนี่ยน่าจะเป็นที่เดียวที่ขึ้นเคเบิลหรือเปล่า เพราะว่าเห็นพวกเคเบิลอยู่ตรงเนี้ย
เออนี่ไง ใช่
เขาอาจจะขึ้นที่เดียวกันนะ จริงๆมันก็มีระบบของมันนะ มันก็ไม่น่ากังวลแต่เราก็กังวลเพราะเราก็ไม่รู้เรื่อง
พอเปลี่ยนจากรถมินิบัสมาเป็นรถบัสคันใหญ่ ได้พักเข้าห้องน้ำแล้วก็ซื้อเสบียงกันแล้วเนี่ย ก็สบายใจแล้วครับ
เหนื่อยไหม
ก็ลุ้นอยู่ แต่สุดท้ายก็มารู้ว่าระบบเขาคือว่า คนขับรถมินิบัสก็คือคนขับรถบัสคันใหญ่ที่จะไปหยางซั่ว
คนที่ขับรถไปรับเราใช่ไหม
ใช่คนที่ขับมินิบัสที่ไปรับที่หมู่บ้านอ่ะ
เพราะฉะนั้นจึงไม่มีทางที่จะไม่ทันเนี่ย
แล้วตรงนี้มันก็เป็นจุดที่ ขึ้น cable car
มา
เห็นป้ายเมื่อกี้มันบอกว่าเป็น หมู่บ้านต้าใจ
อ๋อ
parking lot
แต่
เดินทางกันต่อไปสู่หยางซั่ว
การเดินทางโดยรถบัสจากนาขั้นบันไดหลงเซิ่งไปเมืองหยางซั่วนั้น เราสามารถนั่งรถบัสวิ่งตรงหลงเซิ่งหยางซั่วได้เลย ซึ่งใช้เวลาประมาณ 5 ชั่วโมงในการเดินทาง ทั้งหลงเซิ่งกุ้ยหลินและหยางซั่วนั้น อยู่ในพื้นที่เขตปกครองตนเองกวางซีจ้วง ตั้งอยู่ทางภาคใต้ของสาธารณรัฐประชาชนจีน มีอาณาเขตพรมแดนทิศใต้ติดกับประเทศเวียดนาม ทิศตะวันตกติดกับมณฑลยูนนาน ทิศเหนือติดกับมณฑลกุ้ยโจวและมณฑลหูหนาน และทิศตะวันออกติดกับมณฑลกวางตุ้ง โดยปัจจุบันมีเมืองหลวงคือเมืองหนานหนิง เขตปกครองตนเองกวางซีจ้วงมีพื้นที่ทั้งหมด 237,600 ตารางกิโลเมตร มีประชากรอาศัยอยู่ราว 50 ล้านคน โดยมีชาวจีนฮั่นอยู่มากที่สุด รองลงมาเป็นชาวจ้วงประมาณ 32% ชาวเย้า 3% และชาวม้ง 1% นครกุ้ยหลินนั้นเคยเป็นเมืองเก่าของมณฑลในยุคราชวงศ์หมิงและราชวงศ์ชิง เป็นเมืองที่มีชื่อเสียงว่ามีทัศนียภาพที่สวยงามที่สุดแห่งหนึ่งของจีน จนคนจีนยกให้เป็นเมืองสวรรค์บนพิภพ ส่วนหยางซั่วซึ่งเป็นเมืองเล็กๆ ติดริมแม่น้ำหลี่ของนครกุ้ยหลินนั้น ก็ได้รับการกล่าวขานว่าเป็นเมืองที่สวยที่สุดของกุ้ยหลิน ในทริปนี้พวกเราจะเริ่มต้นที่เมืองหยางซั่วกันก่อน ก่อนจะไปต่อที่เมืองกุ้ยหลิน หลังจากเดินทางกันมาหลายชั่วโมง เมื่อรถเริ่มเข้าเขตกุ้ยหลินและหยางซั่วแล้ว พวกเราก็เริ่มมองเห็นทัศนียภาพอันเป็นเอกลักษณ์ นั่นคือวิวภูเขาสลับซับซ้อนกัน เป็น layer เรียงกันจนสุดสายตา
มันจะ layer อะไรเยอะขนาดนี้
เราไปรอตรงไหนกัน
อากาศกำลังเย็นสบายเนาะ
พอมาถึงจุดจอดรถในเมืองหยางซั่ว เจ้าของห้องพักซึ่งเราได้ติดต่อไว้ ก็ช่วยหารถแท็กซี่มารับพวกเรา ที่พัก3คืนของพวกเราในเมืองหยางซั่วเป็นอาคารดีไซน์ทันสมัยที่อยู่ท่ามกลางธรรมชาติ โอบล้อมด้วยภูเขาหินที่สวยงาม ด้วยสนนราคาคืนละ900กว่าบาท ผมว่ามันสุดจะคุ้มแล้วครับ
อ๋อ没有，如果我们要
หลังจากเก็บกระเป๋าเสร็จเรียบร้อยแล้ว คืนนี้ขอปิดท้ายด้วยอาหารเย็นมื้ออร่อยๆกันสักหน่อยนะครับ ก็ได้คนในพื้นที่ช่วยชี้แนะ บอกทางไปร้านอาหารให้ ถึงต้องเดินไกลหน่อยก็ยอมครับ
哎，我现在电话啥也。
เออ เตรียมช้อนเลย
เอาเป็น 牛肉กับ onion
เอามาอีกจานแล้ว
อาหารเยอะมาก
อืม
อาหารเยอะมากวันนี้ สามจานเยอะสุดแล้ว
เยอะสุดแล้วจานใหญ่ๆทั้งนั้นเลย
คล้ายๆกันเนาะ
อืม
คล้ายๆกัน
วันนี้เราขอกินเนื้อเยอะๆเน้นเนื้อ
เนื้อเยอะ เมนูนี้คืออะไร
อันนี้คืออะไรฮะ
เราสั่งอะไรไปนะ อร่อยดี
เนื้อผัดกับ
มะเขือเทศเหรอ
เนื้อผัดกับ
แล้วก็ต้นหอม
ต้นหอม เนื้อผัดกับมะเขือเทศ
จำไม่ได้ว่าสั่งอะไร
เนื้อผัดมะเขือเทศ
แต่เป็นเนื้อผัดใส่มะเขือเทศ
อืม สำหรับ3จานเนี้ย อันนี้อร่อยสุดสำหรับผม
ชอบ
อันนี้สำหรับเรานะ เนื้อผัดหัวหอมอร่อยสุดสำหรับเรา
เหมือนคล้ายๆไก่
เนี่ยใส่ขิงนิดนึง อร่อยจริงๆอร่อยที่สุดในทริปนี้แล้วล่ะ
อืม
หยางซั่ว bus station
เช้านี้พวกเราออกเดินทางจากที่พักไปสถานีรถบัสเมืองหยางซั่ว จุดหมายคือหมู่บ้านประมงซิ่งผิง
หยางซั่วกุ้ยหลิน ซิ่งผิง นี่ไง这是去ซิ่งผิง嘛那边อ๋อ刚刚走
ซิ่งผิงเขาบอกให้รอที่ชานชาลานี้
在这里买票对吗ส่วนตั๋วซื้อบนรถ
อ๋อ
ซิ่งผิงเป็นหนึ่งในเมืองโบราณริมแม่น้ำหลี่ อยู่ห่างจากหยางซั่วประมาณ 25 กิโลเมตรทางทิศเหนือ เราสามารถเดินทางจากหยางซั่วไปซิ่งผิงโดยรถบัส ซึ่งออกจากสถานีขนส่งหยางซั่วสายใต้ จะมีรถออกทุก 5 นาที ค่ารถบัสคนละ 8 หยวน
ขึ้นเลยครับขึ้นเลย ขึ้นก่อนเลยนะ yeah ก็เป็นรถที่ไซส์ เป็นเหมือนมินิบัส
หลายคนเลยคันนี้
เร็วมากเลย เมื่อกี้สังเกตขนาดรถบัสอย่างเงี้ย เขายังไม่จ่ายเงินสดเลย บางคนเขาบอก จ่ายด้วยบางคนก็จ่ายด้วย QR code อ่ะ น่าจะเป็นแบบสแกน QR code ของ บัญชีเขาอะเนาะ เห็นหลายที่แล้วแม้แต่ร้านข้างทางอ่ะยังมี QR code ทั้งนั้นเลย แผงเล็ก ใช่แผงลอยยังมี QR code รถบัสก็มี QR code
ใช้เวลาเดินทางประมาณ 40 นาที เพลินๆไปกับวิวข้างทางผ่านหมู่บ้านและพื้นที่เพาะปลูกของชาวบ้าน ที่มีฉากหลังเป็นภูเขาหินคาร์สต์ การเดินทางแบบนี้นับเป็นโอกาสที่ดีในการท่องเที่ยวเชิงเรียนรู้วิถีชีวิตแบบท้องถิ่นของชาวจีน
ซิงพิง
谢谢你ถึงซิ่งผิงแล้วซิ่งผิง เดี๋ยวเราไปหา
ของกิน
ของกินตอนเช้าดีกว่าเรายังไม่ได้กินอะไรเลย
ใช่
มีหมูจุ่มเอาไหม
ยูโร ยูโรเนี่ย
เอาไหมเอาขึ้น
เอาสามที่ นั่งเลย เติมพริกนิดนึง ครับ แล้วก็อะไรอันนี้มัน คืออะไรอ๋อ ชิมหน่อย พริกนี้ชิม หนึ่งชิ้นพอหมัก แล้วก็ถั่วฝักยาวหมัก กินผิดสูตรเขาละ
เกือบกินผิดสูตรเขาละ <laughs> ถ้าเขาไม่บอกนี่เราก็ไม่รู้นะนี่ว่าต้องเติมน้ำ งงมาแบบงงๆอร่อยไหม
ก็ไม่เชิงอร่อย กินได้ แต่มันก็ กินไปกินมาก็ดีอยู่
ก็อร่อยนะ อยู่ที่การปรุงแอนต้องเติมน้ำหน่อย
อืม อร่อยอ่ะ
เนี่ยเป็นแม่น้ำหมดเลย อ๋อถ้าไปดูเรืออยู่ตรงนี้ คือที่เขาไปทางนี้ฮะ
หลังจากอิ่มท้องกันแล้วก็เป็นเวลาเดินสำรวจถนนสายเก่าของเมืองโบราณซิ่งผิงกันแล้ว ถนนสายนี้มีความยาวเพียง 1 กิโลเมตร แต่ขนาบข้างไปด้วยบ้านโบราณ 2 ชั้น ที่ได้รับการอนุรักษ์ไว้เป็นอย่างดี ในสไตล์หลิงหนานที่ก่อสร้างด้วยอิฐหินและไม้ ปัจจุบันอาคารโบราณถูกปรับปรุงเป็นร้านค้าร้านอาหารและเกสต์เฮาส์เพื่อรองรับนักท่องเที่ยว ซึ่งอาจมองได้2แบบ ทั้งความรู้สึกเสียดายที่อาคารบ้านเรือนเก่าถูก renovate ไปเกือบหมด แต่ถ้ามองด้วยความเข้าใจมันก็คือการต่อลมหายใจให้อาคารเก่า และผู้คนในเมืองโบราณแห่งนี้ มีชีวิตอยู่ในช่วงเวลาแห่งโลกยุคใหม่ต่อไป
เมื่อกี้เห็นบ้านบางหลังอะ ยังมีคนอยู่อยู่เลยยังเป็นแบบว่าสภาพความการใช้ชีวิตอยู่เป็นปกติของเขาอะ
โอ้นี่
มีเฟอร์นิเจอร์
อันนี้ renovate เต็มที่แล้วตอนนี้
ใช่ สวยมากที่มาดูวิวตรงนี้ดิสวยมาก
ช่วงเช้านี้พวกเราต้อง เดินไปตามทางริมแม่น้ำเพื่อที่จะ ไปหาจุดชมวิวมหาชนก็คือ เอาแบงค์20หยวนมาโชว์เพื่อเทียบกับวิวภูเขาของจริงที่เป็นต้นแบบที่เขามาออกแบบในแบงค์20หยวน
เมื่อเดินออกจากโซนถนนเก่าก็จะเข้าสู่โซนพื้นที่ธรรมชาติ ที่โอบล้อมด้วยเทือกเขาหินสลับซับซ้อน เรียง layer กันสวยงาม ซึ่งมีแม่น้ำหลี่พาดผ่าน เป็นแหล่งหล่อเลี้ยงชีวิตของชาวบ้านในเมืองนี้
山楂吗？山楂片吗？
โอ้โห ไอติมไข่ดาว เอาปิดปิดปิด
这个是山楂片，那个山楂糕弄起来，山楂果，山楂果吗？蒸起来了，山楂果。
อืม
มันไม่ใช่ไอติมนะ
对，谢谢，
เจ๊เชี่ย
谢谢你。
โอ้ เคยเห็นไหมขนมที่เป็นเหรียญกลมๆอ่ะ
อ๋อ
เนี่ยรสชาติเดียวกันเลยแต่เป็น
อ๋อบวยบวย บวยบวย
บ๊วยครับบ๊วย ไข่ดาวนะฮะ
那个山楂，
โคตรแปลกอ่ะ
山楂果，那个
เอาแกะมาเป็นงี้
葫芦
แกะมาเป็นงี้
哦，不是一样，不是一样，
เนี่ยหาไอติมมาหลายวันละ
它那个葫芦是那个果子，那个像那个
โอ้โห ตรงตามปกป่ะ
ตามปกเป๊ะ
不一样的，我们这个是山上的野果子。
อาชิม
哦，不要
เอ้ยไอ้นี้
เฮ้ยอร่อย อร่อย เหมือนโมจิเย็นอะโมจิ
เหมือนไข่อะ
อร่อย
ขอโทษ
嗯，
อร่อยเหลือ
柚子
ให้บ้าง
柚
อืม อันเนี้ย
自己种的。
อันนี้ทิ้งได้ไหม
เหมือนบ๊วยเป็นแผ่นๆเหรียญบาทที่เราชอบเล่นกันอะบ๊วยแผ่นๆแล้วเราเรียก
เสียนี่ เออใช่เป็นแผ่นๆ
เป็นเล่นเป็นเงินบาทอะตอนเด็กๆอะ
ใช่แต่ว่าอันนี้มันเป็นหนา
ธรรมชาติก็สวย บรรยากาศก็ดี และผู้คนก็เป็นมิตรด้วยนะครับ การนั่งเรือชมวิวไปตามแม่น้ำหลี่อาจช่วยให้ผู้คนได้สัมผัสบรรยากาศชมวิวธรรมชาติจากบนเรือ แต่การเดินเท้าไปตามเส้นทางริมน้ำ ก็ช่วยให้พวกเราได้สัมผัสวิถีชีวิต และได้หยุดพูดคุยกับผู้คนท้องถิ่น ซึ่งมันก็เป็นช่วงเวลาดีๆ ที่ทำให้พวกเราได้จดจำเรื่องราวของสถานที่นั้นได้แม่นยำขึ้น
20 หยวน background อยู่ตรงนี้นี่เอง ไปนั่งนี่ที่แบบ นั่งรถ แบตเตอรี่รถชาร์จแบต ไปภูเขา เหล่าจ๋าย ทั้งหมดเนี้ย20 หยวน
啊，你们去就往这里进上去。
เนี่ยนะทางเข้าโอ้
นะ
啊，这个老寨山呢，要到4点钟这样拍起才好看。
อ๋อซื่อเตียนอ๋อเขาบอก4
4点。
โมงเย็นถึงจะสวย
อ๋อ
ซื่อเตียนใจ好看哈
对，
อ๋อ谢谢你
4点至5点钟。
อ๋อพระอาทิตย์ตกดิน
哦你知道 rough and rough steep narrow and complicated
ทางขรุขระแล้วก็
พยายาม
ชันลื่น แคบระวังไปก็ต้องระวังอ่ะ Beware of falling from cliffs โปรดระวังตกหน้าผา
ไม่ว่าจะเตรียมร่างกายและจิตใจมาดีพอหรือไม่ แต่อีกไฮไลท์ที่สำคัญในการมาเยือนเมืองโบราณซิ่งผิง คือการปีนเขาเหล่าจ๋ายเพื่อชมวิวภูเขาและแม่น้ำจากมุมสูงกันครับ
บันไดลิงเหรอ บันไดลิง <laughs> บันไดเหล็ก
เออบันไดแบบไต่
มันไต่ขึ้นใช่
ชันอะ
อ๋อเหรอเป็นบันไดเหล็กไต่ขึ้นเหรอ
ใช่
สงสัยจะไม่ขึ้น
อ๋อ จิ๊บขึ้นไม่ไหวอ่ะ
ไม่รู้ดิ
ไหวอยู่ อ๋อทางนี้เข้าไม่ได้
อ๋อ
ไม่ขึ้นทางนี้
อืม
เป็นไงบ้างจิ๊บ
เหนื่อยมาก กับการปีนเขาทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยแหละวันนี้เหนื่อย
ทั้งหมดทั้งมวล
นี่ที่ผ่านมา
เหนื่อยมาก นี่ไงบันได ที่ขึ้นไปสู่ยอดบนนั้นน่ะ
โอ้ย
ค่อยๆขึ้นมา ใจเย็นๆครับโน้มมาข้างหน้าโอเคเป็นหินละ โอ้คุณแอน สวยมากเลยคุ้มมากเลย
หลังจากแบกร่างกันขึ้นมาถึงศาลาชมวิวบนยอดเขา พวกเราก็ได้รับรางวัลของความเหนื่อยในครั้งนี้
บ๊ายบาย take care have a nice day แต่ว่าโอ้โหนี่มันทางนี้มันเห็นไหม อาณาเขตของกุ้ยหลินทั้งหมดเป็นภูเขาแบบนี้หมด แล้วจุดเนี้ยทำศาลาไว้ให้ดู แต่ที่หยางซั่วมันก็มีให้ขึ้น แต่เราไม่รู้จะขึ้นหรือเปล่าเราก็อิ่มตัวแล้ว
นั่งพักหายเหนื่อยสักพัก พวกเราก็ตัดสินใจปีนขึ้นไปตรงยอดหิน ที่อยู่เหนือศาลาชมวิวขึ้นไปอีก ซึ่งว่ากันว่า เราจะได้เห็นวิวที่สวยที่สุดจากจุดนั้น
คือแบบเมื่อกี้อะ
เมื่อกี้ที่ขึ้นไปตรงนู้นใช่ป่ะล่ะ
ไม่คือแบบตอนแรกที่ขึ้นมาตรงเนี้ยแอนก็ว่าเฮ้ยมันก็สวยมากแล้วนะเราคิดว่ามันพอแล้วล่ะแต่เห็นคนขึ้นไปกันเยอะ
เออ
ขึ้นไปยากนะพอเดินขึ้นไปเห็นปุ๊บว้าวแบบโอ้โหมันสวยมากเลยอ่ะคือมันสวยมากๆอ่ะ
อืม พอเราขึ้นไปถึงตรงยอดหินนั้นนะพอแหวกหินขึ้นไปปุ๊บ
อืม
วิวว้าว open เลย
คือแบบ
这边不勇试一下。
คือแบบโอ้โหมันสวยมากเลยอ่ะ
สุดยอดลุยก็คุ้ม
คุ้มคุ้มสวยมากสวยมากๆเลยอ่ะ คือมันสวยมากไม่รู้จะพูดยังไง
ถ้าใครได้มาเที่ยวกุ้ยหลินเนาะมันต้องมาเที่ยวที่เนี่ยมัน
อืม
แล้วก็มันต้องเตรียมร่างกายประมาณหนึ่งอยู่แล้วเตรียมเสื้อผ้ารองเท้าอะไรที่ดีๆหน่อย
ใช่ อืม
แต่ว่ามาง่ายไหมมันก็มีเส้นทางเดินขึ้นมาเรื่อยๆไม่ยากขนาดนั้น
ใช่
แม้จะอยู่รอดูพระอาทิตย์ตกดินจากบนเขาไม่ได้ เพราะต้องเผื่อเวลาเดินลงเขา และไปขึ้นรถบัสกลับที่พักที่หยางซั่ว แต่นับว่าเป็นอีกหนึ่งวันที่น่าประทับใจในเมืองโบราณซิ่งผิง จนอยากกลับมาเยือนอีกครั้ง และนี่คือบันทึกการเดินทางวันแรกในซิ่งผิงหยางซั่วของพวกเรา ยังมีบทบันทึกที่รอพวกเราอยู่ข้างหน้าอีกมากมาย ขอบคุณทุกคนที่ร่วมเดินทางไปกับพวกเรา และไปด้วยกันต่อนะครับ Cross Cutting Journey